วันนี้พี่จะพาทุกคนมาลองร้านอีสานสุดพรีเมียมย่านบรรทัดทองอีกหนึ่งร้าน บอกเลยไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ร้านนี้เลยครับคำแพงเข้ามาในร้านนะครับที่นี่บรรยากาศสบายๆนะทุกคนเป็นกันเองเหมือนอยู่บ้านมากๆอ่ะมีให้เลือกนั่งกันหลายโต๊ะนะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่มากี่คนสามารถจัดได้กันแบบชิลๆเลย หรือพี่แนะนำนะครับพาครอบครัวมากินก็เหมาะสมนะและเขายังมีครัวเปิดให้เห็นเชฟทำอาหารสดๆกันแบบตรงนี้ข้างๆเลยครับบอกเลยว่าดูเบิร์นๆเพิ่มอรรถรสในการกินกันได้แบบสุดๆและจานเด็ดที่ต้องลองเลยนะพี่แนะนำตัวนี้เลยตำมังคุดตอนนี้เป็น signature ด้วยนะครับตำมาได้แบบเปรี้ยวหวานลงตัวนะและที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็ต้องลองเป็นเนื้อคั่วตับจิ้มแจ่วย่างมาเสิร์ฟแบบพรีเมียมให้กินกันแบบอร่อยๆบนโต๊ะเลยและยิ่งจิ้มกับตัวแจ่วนะทุกคนมันจะเข้ากันนัวกันสุดๆหรือจะเป็นอีกตัวนะครับตำสตรอเบอรี่กุ้งสดให้กุ้งมาแบบชิ้นโตๆสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วดูสิทุกคนจานบึ้มๆเลยที่ชอบน้ำปลาร้าของที่นี่นะครับเขาจะมีหลายแบบให้เลือกเลยนะแต่ละจานนะครับน้ำปลาร้า signature แต่ละจานก็จะไม่เหมือนกันหรือใครจะชอบแบบปลาร้าแบบจัดเต็มนะครับพี่แนะนำเมนูนี้เลยตำหลวงพระบางรสชาติแบบจัดจ้านเหมือนหลวงพระบางมาตำให้เองหรือใครที่ชอบเป็นแกงนะพี่แนะนำแกงอ่อมเห็ดรวมไข่มดแดงดูสิทุกคนไข่มดแดงในยุคนี้ก็แบบโปะมาให้กันแบบไม่กลัวว่าจะหมดกันเลยอะสดเข้าไปแล้วคือรสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆและที่ห้ามพลาดไม่ได้เลยนะครับเครื่องดื่ม signature ของทางร้านชามะลิเลมอนวานิลาที่หอมหวานแบบสดชื่นนะครับใครชอบเปรี้ยวก็บีบเลมอนลงไปหน่อยสดชื่น fresh กันแบบสุดๆใครที่แบบตามหาร้านอาหารอีสานอร่อยอร่อยนะพี่แนะนำร้านนี้เลยร้านคำแพงนะครับร้านเขาอยู่ในซอยจุฬาสิบหกถนนจรัสเมืองวังใหม่นะห่างจากถนนใหญ่ไม่ไกลเลยที่จอดรถก็แบบสะดวกนะครับที่สวนหลวงสแควร์หรือดากอนทาวน์ตรงข้างหลังนี้ก็ได้ร้านเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงห้าทุ่มเหมือนเดิมมาลองกันได้นะครับทุกคน